สิบสี่ มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะครับผม เราจะต้องเจออะไรบ้าง ภาพรวมเป็นยังไง แล้วเราก็ต่อด้วยท่านที่เกิดประจำวันว่าสถานการณ์ภายในวันนี้ ระหว่างวันนี้จะต้องเป็นยังไงบ้าง เรา เราเริ่มกันเลยนะครับ ครับ ภาพรวมของวันที่ สิบสี่ สิ่งที่เราจะต้องเจอคือเอาการเงิน เอาการงานก่อนนะครับ การงาน การงานถือว่าใช้ได้ ไม่มีปัญหาอะไร ยังคงดำเนินไปได้ด้วยดี แก้ไขปัญหาได้ เอ่อ ถือว่ามีการปรับเปลี่ยนไปในทิศทางที่ดี ถือว่างานไม่มีปัญหา ถ้ามีปัญหาก็จะมีการคลี่คลายนะครับผม การเงิน การเงินนะครับ เอ่อ บางท่านอาจจะมีความกังวลวิตก บางท่านอาจจะฝืดเคืองนิดนึงนะครับผม แต่ภาพรวมสุดท้ายแล้วของวันนี้แก้ไขปัญหาได้ การเงินติดขัด นะครับผม แต่ไม่มีปัญหาหนักแก้ไขได้นะครับ ความรัก ความรัก ยังอยู่ในเกณฑ์อึมครึม ยังไม่ชัดเจน สาเหตุที่พูดว่าไม่ชัดเจนก็เพราะว่าอาจจะมีปัญหา อาจจะมีปัจจัยอื่นที่ทำให้เราไม่สามารถที่จะแสดงความชัดเจนนั้นออกมา แต่ภายในลึกๆแล้วยังมีการแอบมอง แอบคิดถึง ยังมีอารมณ์ อ่า อาวรณ์ซึ่งกันและกันอยู่ บางท่านนะครับผม แนะนำว่า เอ่อ อาจจะต้อง พึ่งพาสิ่งลี้ลับหรืออะไรก็ได้ ดลจิตดลใจให้เขามามองเราหน่อยนะ ให้สิ่ง เอ่อ ที่เรายึดถือ ช่วยเราให้คนนั้นมาใกล้ชิด ให้คนนั้นมาคุยหรือช่วยแก้ปัญหาระหว่างเราด้วยนะ มองว่ามันเป็นเรื่องดี เอ่อ บางครั้ง อันนี้ระวังเนาะ อาจจะมีผล ใกล้เคียง หรือเข้าไปอยู่ในดงของมนต์ดำหรือสาย เอ่อ อะไรก็แล้วแต่ที่มันไม่ ไม่ถูกที่ไม่ถูกทาง ระวังตัวกันนิดหนึ่ง การกินการดื่ม การ ไปไหนมาไหน การสัมผัสให้ระวังไว้ ให้ดูแลตัวเองไว้ พูดอีกในหนึ่งก็คือว่า ก็ต้องระวังดูแลตัวเองด้วย อย่าเผลอไผล อย่าปล่อยใจ เพราะบางทีมันมากับสายลมอากาศนะครับผม ต่อไปนะครับ สำหรับท่านที่เกิดวันจันทร์ วันนี้เราจะเจออะไรกันนะครับ ท่านที่เกิดวันจันทร์ เอาการงาน อย่างที่ว่ามีคนช่วย งานวันนี้มีคนสนับสนุน มีคนช่วยเหลือ ลูกน้องดี ทีมดี ไม่มีปัญหาอะไร ดูแล เอ่อ เขาเรียกว่าประคับประคองช่วยกันทำดีมาก การเงิน การเงินนะครับผม การเงินยังอยู่ในเกณฑ์คล่องมือจับจ่ายใช้สอย คล่อง เอ่อ จะลงทุนทำอะไร คล่อง มีให้หมุน มีให้หยิบ มีให้จับ มีให้จ่ายนะครับผม ความรัก มีใครคอย รอคอย มีใครเหมือนอา อาลัยอาวรณ์บุคคลที่ไม่ใช่อยู่นะ ใกล้ๆ มองหาคนไกล รอคอยคนไกล อะไรอย่างเงี้ย อารมณ์จะเป็นลักษณะนี้ ลักษณะชีวิตคู่ บางท่านอาจจะอยู่ห่างไกล มัน มันรอคอยกัน มันว้าเหว่ มัน มันคิดถึงกัน อะไรประมาณนี้นะครับ แอบคิดถึงเขา หรือคิดถึงเขา หรือโหยหาเรียกร้องอยากเจอ อยากพบ แต่คนคนนั้นไม่ได้อยู่ใกล้ๆ อยู่ไกลนะครับ วันอังคาร การงาน การงานสำหรับวันอังคาร เอ่อ มีโครงการเกิดขึ้นหลายอย่าง มีนโยบาย มีแผน มีความคิดหลายอย่าง ค่อยๆทำ ค่อยๆทีละอย่าง มันจะได้ แต่ทำพร้อมกัน ถ้าจะไม่ไหว เพราะในไพ่บอกว่า มี มีความคิดแหละ มีโครงการอยู่ในหัวแหละ แต่ให้ค่อยๆทำนะครับ ค่อยๆทำ ค่อยๆเปลี่ยน ค่อยๆปรับนะครับ การเงิน การเงินถือว่าดี มีเงินเข้า มั่นคง มีรายรับดี วันนี้มีรายรับ ตีซะว่ามีรายรับนะครับ รายจ่ายแทบจะไม่เห็น ถือว่าดีเนาะ ความรัก ความรัก เอ่อ มันมีเกณฑ์ที่จะต้อง <coughs> แยกย้ายกันนิดนึง เดินทางไกลกันหน่อยนึง มีเกณฑ์ห่างไกลกันนะครับ ห่างไกลกัน เป็นการห่างไกลแบบหน้าที่ ด้วยความ ด้วยความเป็นหน้าที่ ด้วยความมีความรับผิดชอบไปทำงานละมั้งนี่ ไปทำงาน น่าจะมี น่าจะเดินทางไกลไปทำงาน อ่ะ ประมาณนี้นะครับ วันพุธนะครับ การงาน ถ้า ถ้ามีคนเตือน มีเสียงเตือน มีอะไรที่มันสะกิดนิดนึงนะ ฟังไว้หน่อยนึงนะฮะ อย่า อย่ามั่นใจสูง อย่ามองไม่เห็นหัวคน อย่ามั่นหน้า มั่น มั่นเกิน เขาเรียกว่าอย่ามั่นเกินฮะ ใครบอกเพื่อนสนิทบอก ลูกน้องบอก หัวหน้าบอกฟังนะครับ มันไม่มีอะไรเสียหายหรอก มันมีแต่เรื่องดี การงานดีดิ การงานดี รุ่ง แต่แนะนำว่าอย่าพยอง คออย่าสูงมาก ประมาณนั้น ฟังไว้นิดนึง ใครพูดอะไรฟังไว้หน่อย มันเป็นเหมือนมารยาทด้วยนะ ฟังพูดแล้วก็ฟัง ใช่ไม่ใช่ว่ากันอีกทีหนึ่ง ภาพรวมวันนี้งานดีงานเด่นนะครับ การเงิน มันมีทางออกนะสำหรับท่านที่ วนๆอยู่ในลูป ไม่รู้จะไปทางไหน มันหาไม่ได้ ประมาณอย่างเงี้ย คือมันอึนอึนอึนความคิดวนอยู่ในลูป แต่สุดท้ายมีคนช่วย มีทางออก มีทางไปนะครับ เป็นกำลังใจให้ การเงินยังผ่านมือ ยังมีเงินผ่านมือเนาะ ความรัก อืม มีใครอกหักมาแล้วมั่ง มีใครปิดกั้นตัวเองมาแล้วบ้าง สาเหตุที่ปิดกั้นน่ะก็เพราะชอกช้ำ บอบช้ำกับอดีตที่ผ่านมานะ แต่หัวใจอ่ะ แต่ความต้องการอ่ะยังมีอยู่ ภาพมันบอกว่า เอ่อ ไม่กล้า ไม่กล้าที่จะเปิดใจรับ ไม่กล้าที่จะเปิดมอง ไม่กล้าที่จะให้ใครเข้ามานะครับผม ถ้าเรื่องของความรักฉันชู้สาวเนี่ยยังเข็ดอยู่ แต่แนะนำว่ามันมีเข้ามา แต่เรายังปิดกั้น เพราะเรามีประสบการณ์มาแล้ว แต่ในเรื่องของ เอ่อ คนรอบข้างเพื่อนสนิท ก็ยังถือว่า ก็มีทะเลาะเบาะแว้ง มีแทงข้างหลังกันหน่อยนึงนะ มี มี มีทำร้ายกันมาบ้างแล้ว แต่ก็ยังไม่เข็ด เอาอยู่ไปต่อผม ถ้าเป็นสถานะครอบครัว ก็ให้ระวังความแตกแยก คนป่วยอยู่ในบ้าน ดูแลคนป่วยในบ้านหน่อยนึงนะครับผม แต่ใจเย็นๆนะ อย่าทะเลาะกัน อย่าใส่อารมณ์กันเนาะ วันพฤหัสนะครับ การงานของวันพฤหัส วันนี้การงานสำหรับวันนี้ดูดีมีความมั่นคง งานที่รับมามันปึก มันมีความเป็นปึกแผ่น มัน มันดี คือดี ดียังไงล่ะ ทำแล้วมีคนสนับสนุนน่ะ ทำแล้วมีคน support หลายอย่างอะนะ คิดอย่างนี้ การเงินนะฮะ ถือว่าโชคดีจังเลย ยังมีโอกาสรับเงิน ยังมีงานที่ให้เงินสูง แล้วก็ขณะเดียวกันตัวของท่านที่เกิดวันนี้ เป็นคนที่ใฝ่หา เป็นคนที่ขวนขวาย เป็นคนที่ขยันน่ะ ไม่อดตาย ไปไหนก็ได้ ไปไหนก็มีกินมีใช้ ถือว่าท่านที่เกิดวันนี้ แล้วก็ท่านที่เกิดวันพฤหัส แล้วสำหรับวันนี้คือมีแต่เฮงกับวันนี้ มีเฮงกับเฮงอะนะ ตีความเป็นอย่างนั้นเลยนะครับผม ความรักนะครับ ความรักยัง ยังพูดได้เต็มปากนะครับว่า ยังแฮปปี้ มันจะมีข่าวดีอะไรกันล่ะนะ ดูซิวันนี้มีข่าวดีอะไรกันบ้าง ลองสังเกตดูนะครับ คนรักฉันชู้สาว มันมีข่าวดีหมดเลย แต่เพื่อนฝูงคนในครอบครัวลองดู นะ มีข่าวดีมีเซอร์ไพรส์กัน วันศุกร์นะครับ วันศุกร์วันนี้โชคดีจังเลย มีข่าวดีอะไรกันเอ่ย อ่ะ ถ้าเรื่องงานโชคดีครับ งานดี งานเด่น ไม่มีปัญหา มีคนช่วยเหลือ มันจะยุ่งจะยากอะไรยังไงก็แล้ว แต่งานจบสวย งานสมบูรณ์น่ะ ลูกค้าชอบอะ ลูกค้าชอบ แล้วก็ มันเป๊ะอะ มืออาชีพอะครับผม การเงินนะฮะ การเงินถือว่าดี รับมาจ่ายไป รับเยอะจ่ายน้อย และขณะเดียวกัน โอ้ย มันมีเงินเข้าอะนะ ฮะ มันมีเงินดี รายรับดีนะครับผม ความรัก เป็นคนคิดยาก เป็นคนคิดมาก ยังลังเลอยู่ แต่บอกว่าจะเลือกอะไร เลือกยังไง มันก็มีแต่ได้กับได้นะครับผม ไม่มีเสีย เลือกให้ดี ดีมาก ดีน้อย เป็นอย่างนี้นะครับผม แต่ที่แน่ๆ เลือกแล้วก็มั่นใจหน่อยนึง อย่าลังเล เพราะว่าดีทั้งสองอย่างนะ รักพี่เสียดายน้อง อะไรประมาณนั้น แต่รับรองว่าอาจจะเพื่อนฝูงครอบครัวคู่รักดี เหตุการณ์วันนี้ สถานการณ์วันนี้ ดี แต่สังเกตเอา จะดีมากหรือดีน้อย แต่ที่แน่ๆ อย่าเลือกเยอะนะ เดี๋ยวมันหลุดนะครับ วันเสาร์ วันเสาร์มาแล้ว การงาน เป็นคนคิดมาก วันเสาร์เป็นคนคิดมาก คิดจนจะเสียงาน คิดจน อะไรกันนักกันหนานะครับผม เอ่อ ลดความเครียด แต่มันอดไม่ได้ที่จะเครียด ลด ความเครียดนะครับ อย่าเพิ่งไปเครียดมาก แล้วค่อยๆทำไปนะฮะ เดี๋ยวมันจะดีขึ้น นะครับ การเงิน การเงินวันนี้ถึงแม้วันจะฝืด แต่ก็มีทางออก มีคนช่วยนะครับผม มันจะฝืด แต่มีคนช่วย เข้าใจไหมนะ บางครั้งการที่เราอยู่นิ่งๆ ก็คือการแก้ปัญหานะ นะครับผม อ่า การนิ่งๆของเราคือการแก้ปัญหาอีกทางหนึ่งนะครับ ความรักนะครับ สองคนช่วยกันทำมาหากิน ผัวหาบเมียคอน เป็นลักษณะนี้นะครับผม เอ่อ ช่วยเหลือกันดีนะครับ ไม่อดตาย ขยันทั้งคู่ ขยันสร้างสถานะ ขยันสร้างเงินสร้างอนาคต ถือว่าความรักของท่านที่เกิดวันนี้ แล้วก็เหตุการณ์ในวันนี้เป็นไปอย่างราบรื่น มุ่งพัฒนานะครับผม ใช้คำว่ามุ่งพัฒนาขาขึ้นดีกว่าอะทั้งสองอย่างเลยมันจะได้สองเด้ง ทั้งพัฒนาทั้งขาขึ้นนะครับ วันอาทิตย์นะครับ การงานวันอาทิตย์นะ ช้าๆได้พร้าเล่มงาม <coughs> บางท่านอาจจะมองว่าเราอะเป็นคนช้า เป็นคนไม่สนใจ อะไรช่างเขานะครับ เรามีศักยภาพของเราอยู่ การนิ่งการช้าของเราคือการไตร่ตรองนะครับผม แต่ไตร่ตรองแล้วเสียไหม ก็แค่ไม่ถูกใจอะแต่งานมันถูกราคา มันสมราคาประมาณนี้นึกออกไหมฮะ ไม่ถูกใจแต่มันสมราคา การเงิน ถ้าใช้คำพูดว่าพอมีจับจ่ายใช้สอยมันก็ดูกลางๆไป เอาเป็นว่าเงินไม่คล่องมือ เอ้ย เงินไม่พร่องมือดีกว่าเนาะ ทำอะไรก็พอมีเงิน จะ จะ จะคิดจะทำคือมันพร้อมหมดอะ พร้อมหมดทุกอย่างละอะ เพียงแต่ว่าจะเอาเงินไปใช้จริงไหม จะเอาเงินไปลงทุนจริงไหม อะไรประมาณนี้ ไม่เสีย ไม่เดือดร้อน ใช้คำว่าไม่เดือดร้อน ถ้า ถ้าจะทำกิจกรรมกิจการอะไรก็มีเงินพร้อมที่จะลงตัวลงทุนนะ ความรักนะครับ อย่าทะเลาะกันนะฮะ อย่าทะเลาะกัน ไพ่บอกว่าอย่าทะเลาะกัน ค่อยๆ ค่อยๆนะ ใช้สติในการแก้ปัญหา ใช้สติในการนำปัญหานะครับผม อย่าใช้อารมณ์นำปัญหา ไพ่บอกว่า <coughs> วันนี้อาจจะต้องมีการมีตติ้งกันอะประชุมหรือคนหลายๆคนมารวมตัวรวมความคิดกันอะไรประมาณอย่างเงี้ย อ่า อาจจะเป็นในเรื่องของทะเลาะเบาะแว้งกันแบ่งฝ่ายแบ่งพวกหรือคุยกันประชุมหารือปรึกษากันอะไรเงี้ยใดๆก็แล้วแต่มันจะมีทางออกของมัน แต่รูปแบบของวันนี้ก็คือเพื่อหาทางออกนะ เป็นการคุยเพื่อหาทางออกนะนะครับผม ก่อนจบคลิปนี้ฝากเหมือนเดิมนะครับผมกดติดตามกดแชร์ ถ้าท่านใดสงสัยหรืออยากจะเพิ่มเติมส่งข้อความมาหรือทักมาทางไลน์ก็ได้นะครับ พี่สนยินดีรับฟังแล้วก็ช่วยแก้ปัญหาเจอกันใหม่คลิปหน้าครับผม ขอบคุณครับ